รู้หรือไม่เมื่อเราต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวที่อัฟกานิสถานและซีเรียนะเพื่อนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
3 ต.ควรรู้เมื่อ
หนึ่งก็คือตังค์นะครับ แน่นอนทีเดียวว่าเพื่อนๆต้องเตรียม ขอวีซ่านะครับซึ่งค่าวีซ่านั้น นับว่าอัฟกานิสถานและก็ซีเรียเป็นประเทศที่ สามารถขอวีซ่าได้ง่ายที่สุดในโลกและก็ ไวที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่า เขาไม่มีใครอยากจะไปกันนี่เองนะฮะไม่มีมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองนะฮะต้องเตรียม ก็คือไกด์นะฮะเป็นไกด์ส่วนตัวนะครับแล้วก็ที่3ก็คือ เพื่อนๆจะต้อง เตรียม อุปกรณ์ นะครับการถ่ายทำนะครับ ไปด้วยแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัว ไป ของตัวเองไปนะให้พร้อมสำหรับเพื่อนๆนะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อสถานกงสุลนะครับที่ระยองนะครับเพื่อจะขอค่าวีซ่าก็ ค่าดำเนินการก็ประมาณ 2-3 หมื่นบาทเท่านั้นเองนะไม่มากไม่มาย
ตอนที่2นะครับก็คือการเตรียมตัวตายนั่นเองซึ่งแน่นอนทีเดียวนะครับว่าเข้าไปในวอร์โซนนั้น อาจจะโชคดีก็อาจจะรอดมาแต่โชคร้ายก็อาจจะตายกลางสมรภูมินะครับซึ่งแน่นอนเพื่อนๆก็จะต้องทำพินัยกรรมและก็ทำประกันชีวิตไว้ให้ดีนะครับ เตรียมการให้พร้อมครับ
และตอนที่3นั่นคือเตรียมตูดนั่นเองนะฮะเพราะว่ายังไงนะฮะเพราะเวลาเพื่อนๆเจอผู้ก่อการร้ายนะครับหรือกลุ่มตาลีบันหรือไอซิสก็ดีนะเพื่อนๆก็จะต้อง เปิดตูดนะครับหรือว่าที่เขาเรียกภาษาบ้านๆก็คือวิ่งหางจุดตูดหรือว่า วิ่งป่าราบนั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนทีเดียวนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับตอนที่เพื่อนกำลังวิ่งหนีหางจุดตูดหรือวิ่งป่าราบ แนะนำให้เพื่อนๆพกกล้องโกโปรไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนหนีป่าราบหรือนั้นเพื่อนก็สามารถที่จะ ใช้กล้องโกโปรนะครับติดหมวกติด สายเอวนะฮะหรือว่าติดตามจุดต่างๆที่เพื่อนต้องการนะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่เพื่อนมีก็สามารถที่จะสร้างภาพและก็วิดีโอแบบเรียวๆได้นะครับเราก็จะได้ซึมซับบรรยากาศแบบเหมือนในเกมนะ